จังหวัดกาญจนบุรี สุดท้ายไม่รอด ตำรวจสังขละบุรี รวบ 2 ผู้ต้องหาซิ่งเก๋งพลิกคว่ำ แรงงานเถื่อนดับ 4 ราย เจ็บ 9 ราย อีก 1 รายคาดหลบหนีกลับประเทศ เผยหลบหนีไปกบดานที่จังหวัดสมุทรสงคราม ก่อนย้อนกลับมาโดนตะครุบหน้า สภ.สังขละบุรี จากกรณีเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีเทา หมายเลขทะเบียน กท 4989 เชียงใหม่ เสียหลักพลิกคว่ำตกลงไปในคูคลองริมถนนสาย 323 สังขละบุรี ด่านเจดีย์สามองค์ หมู่ที่ 3 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเหตุทำให้แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ที่โดยสารมากับรถยนต์เก๋งคันดังกล่าวเสียชีวิตจำนวน 4 ราย เป็นชาย 3 ราย หญิง 1 ราย และอีก 9 รายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.สังขละบุรี และเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การ ได้ช่วยกันนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสังขละบุรี ส่วนคนขับรถยนต์คันดังกล่าว ได้อาศัยความมืดหลบหนีไปกับเพื่อนรวม 2 คน โดยมีคนขับรถยนต์กระบะไม่ทราบยี่ห้อ สีดำมารับตัวไป เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 4 นาฬิกา ของวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดในวันนี้เวลา 16 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ สภ.สังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกธนกร รอดเรือง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี พันตำรวจโทเรวัต สุดเขต สารวัตรฝ่ายอำนวยการ กาญจนบุรี รักษาราชการแทน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ตม.สังขละบุรี ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยพันตำรวจเอกธนกร รอดเรือง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีได้เปิดเผยว่า หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.สังขละบุรี ได้เร่งทำการสืบสวนสอบสวน เพื่อติดตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการ จนกระทั่งทราบว่า รถยนต์กระบะคันที่มารับคนขับได้หลบหนีไป คือรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีเทา หมายเลขทะเบียน 3 ทน 3198 กรุงเทพ โดยมีนายชาเด็ดเป็นเจ้าของ ส่วนรถยนต์เก๋งที่เกิดอุบัติเหตุนั้นเป็นรถยนต์เก๋งของนายชาเด็ดเช่นกัน และจากการสืบสวนขยายผลทราบว่ามีผู้ร่วมขบวนการลักลอบนำพาแรงงานต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายจำนวน 3 ราย ประกอบด้วย 1. นายชาเด็ด หรือนายเด็ด อายุ 23 ปี 2. นายสังทอง ชาวเมียนมา อายุ 19 ปี และ 3. นายทวีศักดิ์ หรือพงษ์ อายุ 22 ปี หลังจากสืบทราบพนักงานสอบสวน จึงรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดทองผาภูมิ ซึ่งศาลจังหวัดทองผาภูมิได้อนุมัติหมายจับรวม 3 หมาย ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สังขละบุรีสืบทราบว่านายชาเด็ดหรือนายเด็ด และนายทวีศักดิ์หรือพงษ์ได้หลบหนีไปอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าหน้าที่จึงวางแผนเพื่อเดินทางไปจับกุม ระหว่างนั้นปรากฏว่าผู้ต้องหาทั้งสองรายได้เดินทางย้อนกลับมาที่อำเภอสังขละบุรี เจ้าหน้าที่พบเดินทางอยู่ริมถนนด้านหน้า สภ.สังขละบุรี เจ้าหน้าที่จำได้จึงเข้าทำการจับกุมตัวเอาไว้ จากนั้นจึงนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมก่อนที่จะส่งให้พนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป การดำเนินคดีตามกฎหมายฐานร่วมกันช่วยซ่อนเร้น ช่วยเหลือหรือช่วยด้วยประการใดแก่คนต่างด้าวซึ่งรู้ว่าเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย เพื่อให้พ้นโทษจากการจับกุม ขับขี่รถยนต์โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และมีทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย เป็นผู้ขับขี่รถยนต์หลบหนีไม่หยุดให้ความช่วยเหลือตามสมควร ไม่แสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ใกล้เคียงทันที ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายคือนายสังทอง ชาวเมียนมา หลังเกิดเหตุได้หลบหนีกลับประเทศไปแล้ว ซึ่งชาวเมียนมาหลังเกิดเหตุได้หลบหนีกลับประเทศไปแล้ว ซึ่งจะได้ประสานตม.กาญจนบุรีดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ในกรณีเกิดอุบัติเหตุนะครับ เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาตี 4ที่เราได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะรถยนต์เก๋งนะครับบรรทุกแรงงานต่างด้าวมา แล้วก็เสียหลักที่บริเวณก่อนถึงปั๊มน้ำมันปตท.มีผู้เสียชีวิต 4 นาย แล้วก็ผู้บาดเจ็บ 9 นายนั้นนะครับ ทางแล้วผู้ที่ขับรถแล้วก็ผู้ที่นำพาแรงงานต่างด้าวเนี่ยหลบหนี ทางสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีนะครับ เราได้รวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ แล้วก็ทางการสืบสวน จึงทราบว่ารถที่มารับกลุ่มผู้ที่ขนแรงงานต่างด้าวนะครับ เป็นรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียน3 ทเท่านเน3198 กรุงเทพมหานคร ซึ่งคันนี้เราก็ได้ทำการตรวจยึด แล้วได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับของศาลเนี่ยขอออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด 3 นาย ซึ่งตอนนี้นั้นเราได้ทำการจับกุมนะครับ ผู้ต้องหาเนี่ยได้ทั้งหมด 2 นาย ซึ่งมีอีก 1 นายเนี่ยเราได้ดำเนินการติดตามเร่งรัดจับกุมในอีกต่อไปครับ
ทั้งหมดผู้ร่วมกระบวนการทั้งหมดประมาณกี่ท่านครับ
ผู้ร่วมขบวนการเนี่ยตอนนี้เราทราบว่าจำนวน3ท่านนะครับเป็นผู้ขับขี่1ท่านที่เราจับกุมได้แล้ว อีก1ท่านเนี่ยที่นั่งมาด้วย1นายนะครับที่นั่งมาในรถด้วยแล้วหลบหนี ตอนนี้ยังไม่จับกุมแต่เราได้ออกหมายจับแล้วและอีก1นายเนี่ย ที่ได้ขับรถยนต์กระบะ คันนี้นะครับมารับผู้ได้บาดเจ็บผู้ขับขี่แล้วก็ที่นั่งมาด้านหน้าเนี่ยหลบหนีไป
พอจะบอกได้ว่าเป็นบุคคลสัญชาติไหนครับ
สองคนนี้นะครับเป็นคนไทยนะครับ ซึ่งได้รับการแปลงสัญชาติมาอยู่ในอำเภอสังขละบุรี ส่วนอีกหนึ่งนายที่ยังหลบหนีเนี่ยทราบว่าเป็น บุคคลต่างด้าว นะครับ และตอนนี้เราได้ออกหมายจับแล้วแล้วก็ได้ประสานกับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพื่อดำเนินการสืบสวนจับกุมต่อไปครับ
ท่านครับไอ้สองคนเนี้ยที่ว่าแปลงสัญชาติเนี่ยเราจะทำการ ยึดเอาไว้ไหมครับ หรือว่ายังไงฮะ
คือในขั้นตอนนะครับเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะครับแล้วก็ในขั้นตอนของกฎหมายหลังจากนั้นน่ะรอผลทางกฎหมาย ว่าทางศาลมีความเห็นในทางคดีว่ายังไงส่วนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรานะครับก็จะดำเนินการ หากเขาทำผิดนะเราก็จะดำเนินการที่จะถอนสัญชาติแล้วการถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย ในขั้นตอนต่อไปซึ่งเสนอทางปกครองดำเนินการตามกฎหมายครับ
แล้วต่อไปความเข้มงวดในการตรวจ พวกแรงงานต่างด้าวได้ข่าวว่าทางสถานีภูธรตำรวจอำเภอสังขะนั้นมีการเข้มงวดในการตั้งด่านแทบทุกจุดอย่างตอนนี้มีผลงานเป็นไงบ้างครับ
ครับในที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ผมขึ้นมารับราชการสังขะเนี่ยเราเพิ่มความเข้มงวดในการตั้งด่านตรวจแล้วก็จับกุมแรงงานต่างด้าวมาโดยตลอด ซึ่งถ้าเทียบในปีที่ผ่านมานะครับแต่ละเดือนเนี่ยทางสังขละบุรีเนี่ยมีการจับกุมแรงงานต่างด้าวในโดยเฉพาะในข้อหา ช่วยเหลือซ่อนเร้นนะครับมากกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยถึง 20% และมีผลการจับกุมโดยตลอดอย่างเช่นเดือนที่ผ่านมานะครับเรามีจับกุมแรงงานในคดีช่วยเหลือซ่อนเร้นเนี่ยถึง 25 ราย เปรียบเทียบจากปีที่แล้วเนี่ยในเดือนเดียวกันเนี่ยมีเพียงแค่ 9 ราย แล้วบางเดือนน่ะก็มีจำนวนมากนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ผู้ที่ ไปทำกระบวนการขนแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็พยายามปรับเปลี่ยนวิธีเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีตามนะครับ โดยมาตลอดแล้วก็ทางการสืบสวนเราก็ มีการสืบสวนมีการป้องกันนะครับไหนกลุ่มแรงงานไหนเครือข่ายไหนที่ มีพฤติการอย่างนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะให้เลิก การกระทำดังกล่าวถ้าเราจับได้เนี่ยเราดำเนินการตามกฎหมาย แล้วก็ใครที่ได้รับสัญชาติหรือให้ถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเราก็จะขอถอนทุกราย
มีตอนนี้รู้สึกว่าประชาชนชาวสังขละมีความมั่นใจในตัวผู้กำกับในเรื่องแรงงานต่างด้าวมากนี่อยากจะฝากอะไรไปถึง พี่น้องชาวสังขละครับ
ครับก็ทางสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีนะครับ เราก็ มีช่องทางการแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เบาะแส แรงงานต่างด้าวหรือเรื่องอย่างอื่นนะครับในหนึ่งก็คือช่องทาง Facebook 2เนี่ยช่องทางเครือข่ายไลน์ ตาสับรถ3เนี่ยเรามีเจ้าที่กตตรหรือเป็นคณะกรรมการติดตามการบริหารตำรวจ นะครับ
news24 ปรีชา ไหลวาริน ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน